สำหรับเพลงนะคะ เพลงชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าตาของเพลงเนี่ยดูโตแล้วก็คมชัดยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาแต่งหน้านะคะ จะต้องติดสติกเกอร์ตา2ชั้นค่ะ แต่พอทำตาออกมาแล้วค่ะทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของตาสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน แต่พอทำตาที่นี่นะคะทำให้ตาของเราเนี่ยเท่ากันมากขึ้นมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกนะคะว่าคนเรามีตาสองข้างไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะตีหรือว่ายังไงนะคะ แต่คุณหมอก็ทำให้เท่ากันให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งตอนนี้เกดโอเคมากเลยค่ะ ตอนถ่ายแบบนะคะ ก็ไม่มีสติกเกอร์มากวนใจเกดอีกเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีตาที่สวยคมโดดเด่นแบบเพลงนะคะ ก็อยากจะให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลยค่ะ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับเกดนะคะ การทำศัลยกรรมต้องเลือกที่ดีๆค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเลือกผิดนะคะ จะแก้ไขยากหรือว่าอาจจะแก้ไขไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหมอที่เชี่ยวชาญและเก่งนะคะสำหรับเกดเกดเลือกที่มาสเตอร์พีซและเกดไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ